สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม หลังจากฝนตกท้องฟ้าก็จะประมาณนี้เนาะเขาจะไม่เห็นดอยนะคะเนาะ จะไม่ค่อยเห็นดอยเพราะจะมีเมฆบังหมดเลย นี่แหละ ทาง เราจะไปตลาดเราก็แวะนิดนึง นะเห็นแล้วก็ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวเราไม่เห็นดอยอะเนาะเพราะว่ามีเมฆบังไปหมดเลยเนี่ยสงสัยวันนี้ก็คงสงสัยจะ อีกนั่นแหละเนาะ อีกจะตกอีกก็เขาก็บอกอยู่ ดินฟ้าอากาศเขาก็บอกตาม อันนี้อยู่ ตามโทรศัพท์นี่แหละ นี่แหละค่ะหมู่บ้านของเราก็จะประมาณนี้แหละ เสียงไก่ขันเช้าๆอย่างเงี้ย มีเสียงเป็ดเสียงห่านเสียง เยอะแยะมากมายก่ายกอง นั่นแหละค่ะนี่คือที่วิถีชีวิตของบ้านเราเนาะแล้วในนี้ก็มีหอยด้วยนะ ใครอยากมางมหอยมาเด้อมาเด้อแต่ก็ไม่กล้างมของเขาหรอก เพราะไม่ใช่นาของเรา <laughs> เห็นแล้วมันอดไม่ได้เนาะ ที่จะพูดถึงอ่ะ มันพูดถึงแต่ใจ มันเป็นคนยังไงบอกไม่รู้เห็นแล้วก็อดไม่ได้อ่ะ เห็นความงาม อย่างเงี้ย ของธรรมชาตินี่แหละ ความงามของธรรมชาตินี้จะไม่ หลอกลวงใคร ขอบคุณค่ะ นี่แหละ เช้าๆมาก็ได้ยินเสียงไก่ขันเนาะ ตามบ้านนอกเราก็จะประมาณนี้แหละ เสียงไก่เสียงเป็ด เขาก็อยู่ของเขาตามธรรมชาติ แบบนี้แหละ นี่แล้วก็จะ